ครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ไฟจะแก่ง
มื้อนี้งานอยู่ลาดกระบัง
ว่าแมนสั่งก่อนไปแยก
ดูตลอดตั้งแต่ใหม่ๆเลย
เสร็จจากลาดกระบังครับ
ตามหวยด้วย
มื้อนี้วิกแตกเลยครับ
คุณสีเกตมาเจออยู่
ก็ถูกด้วยอยู่นะกับน้องอยู่
มี FC ครับจากศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์ครับ
เอาบอเอาไกลๆเอาไกลๆไม่ใช่ชัดเจ้าเขาไปอีกเขาไปอีกเออเขาไปอีกเออขยับนะขยับมาทีน้ำแน่บอกว่ากล่องนะขยับกล่องขยับเออบอกคืนนี้
มือกล่องกำลังถ่าย
เออเอาบอเจ้าท้ายบอคอยท้ายให้ไหม มามามา
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายด้วยกัน
ต่อไปตำรวจตำรวจตำรวจ
ได้ไหม ตอนลงนะ
นี่ครับ FC จากศรีสะเกษครับภูสิงห์อยู่บ้านใดครับ
อยู่อยู่ข้องสารจ้ะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเลยจ้ะ
อ๋อคลองสาน
จ้า
รู้จักอยู่ครับแถวนั้น เพราะว่าบ้านลุงอยู่บ้านโพธิ์ทอง โพธิ์เงิน
อ๋อ อยู่ติดกันเลย
ครับ
พวกเงินพ่อทอง
ติดกับโพธิ์ทองเลยจ้ะ
ครับ ผมเคยไปอยู่ แถวนั้น
จ้า
พวกเงินพ่อทองแถวนั้นรถตู้เป้บ่
หนูไม่ค่อยขึ้นรถตู้จ้ะหนูก็เลยไม่ค่อยหูจักเอามาข้างน้อง
ครับ FC จากศรีสะเกษครับ
ก็
อำเภอภูสิงห์
เออ หนึ่งสองสามเอาอีกหนึ่งเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวอีกหนึ่งสองสามโอเคครับเบิ้ง
จ้า ขอบคุณค่ะน้องน่ารักมากเลย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งได้บ่
ไปไหนมาคะเนี่ย
มาแต่ลาดกระบังครับมื้อนี้งานอยู่ลาดกระบังครับ
วันนี้อยู่ลาดกระบัง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
งานเลิกก็
ครับเลยนี่พักอยู่แถวไหนอะ
ดูดูเขารักคุณนะสร้อยที่ไปขายของหน้าตรง
สุดท้ายยังเขาเขาคิดก่อน
มันหลวมเนาะ อ๋อ หลวมอยู่แล้ว
มื้อนี้ก็สุดยอดครับมื้อนี้ทะเลดาวแล้วครับ FC หลายอีหลีครับมื้อนี้ แทบสิบ่ได้ขยับบ่ได้เลยครับ
ก็โกย
ข้างใน
โกย
เต็มสังกะสี
บอทั้งนานอ่ะเหลือให้มันโกย มันโกยดีๆนะมันจะบ่เหลือ
มื้ออื่น มื้ออื่นเป็นมื้อเดินทางครับของวง แต่ว่าทีมงานรถตู้ก็สิมีไลฟ์สดอยู่ ในกรุงเทพครับ จั่งสิได้เดินทางตามไปทีหลังอยู่พ้อกันทางชัยภูมิครับ
เอ้ยพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้เจอกันแล้วนี่เนี่ย
เคยใส่อะไรไปส่งอยู่
ไปส่งอยู่แล้วแม่แม่หน่อยก็ต้องไปถ่าได้ป่ะเนี่ย
อ่าหนูหนูสิไปพร้อมพอพอพอโจ้บ่
จะไปเลยเหรอ
หนูยังไง
เราไลฟ์สดเสร็จเราจะกลับเลยเหรอคะหรือว่า
เดี๋ยวมื้อแลงสิขูดสิวให้มันใหม่
กลับเลยติ จะเตรียมของออกไปเลยติ
เอาอีกแล้วมันเพื่อนมันก็โกดไปสั่นโกดเอาพ่อบ้าหัว
เอาจั่งใดหรือสิกลับยามมื้อเช้าบ่
แล้วแนวแต้มสิวอยู่จ้ะ
ไปยังไงล่ะก็เตะอยู่
ไกลอยู่เดะสี่ร้อยโล
แม่หน่อยเอาแก้วมา
สี่ร้อยโลเดะ
แต่ว่าขับเนี่ยมือขึ้นมัน
อากาศหนาวเด้อ
เออแล้วแต่
หนาวเหรอ
เฮ้ย
ไลฟ์สดเสร็จก็สิ
พอเป็นยังล่ะก็คือพาธิดาแบบแขนยาว
ประมาณทุ่มหนึ่งพู้นละ ทุ่มครึ่ง
สิกลับเลยบอกให้มานอนก่อน
แต่ว่า
กลับเลยแหล้ว
ถ้าจะว่า
นอนก่อนก็ดีเลย
หางก็ได้ก็ให้หาง
มึงมีแห้งเมื่อเช้าผมจะเว้นจังเช้าออกสักออกสักสามโมงสองโมงสามโมง
สองสามโมงก็ทัน
มานอนก่อนก็ได้กลับเราจะเว้นมันมันมันปลอดภัยกว่ากลับกลางคืน
ระยะทางสี่ร้อยโล
พี่มอนก็ว่า
เออ
แต่ว่าก็ก็แล้วแต่สะดวก
กลับกลางวัน
โอ้โหถ้าสมมติว่าไปกลางคืนก็ต้องไปเช่าด้วยนะ
แมนไปหอดก็ไปหอดผมประมาณตีสี่ตีห้าก็ต้องไปหาที่พักอีก
โค ต้องไปหาซอ
เออ
กับเที่ยงเขาก็ไล่
อ้าวทำไมโคกน่ะ
ครบครบครบ
ออกออก
ครับ
ออกยังเว้น
ร้านประจำ
ครับ เก้าโมง
กลายเป็นร้านประจำไปแล้วครับ อยู่หน้าปากซอยทางเข้าบ้านครับ
รถจักชั่วโมง
ประมาณสี่ร้อยโล
สิบพุ่นบ่
หมดแล้ว
ห้าหกชั่วโมงพู้นแหละ
ครับ อันไปไล่สดก็กลับมานอนก่อนไปยังเว้นมันปลอดภัยกว่ากลางคืน
อย่างแรกก็เข้าไป
ไปหอดเท่ากับไปจะมีเวลา
เนี่ยพอ พอสังใส่ก็ไม่ได้น้ำหลายไปหลาย
ทำงานจะรอ
พรุ่งนี้พ่ออยู่
วันหยุดก็จะไปไลฟ์สดด้วยไง
ไปไลฟ์สดเสร็จไง
ไป ใช่ไลฟ์สดเสร็จ
ก็ไม่ได้อยู่บ้าน
อ่าไม่ไปอยู่จ้า
สรุปว่าบริกรรมบอก
รอดูอีกที
เดี๋ยวรอประเมินอยู่
นี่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 ผู้ประเมินนี่
ถาม ถามเจ้านายเบิ่งก่อนนี่
ต้องถามนี่ต้อง
อย่ามาถามแต่พ่อบ่ได้ขับรถ เออ
ถามเจ้านายเบิ่ง
เออ
แม่นว่าไปได้เบิดอยู่ก็อยู่ได้ไปก็ไปได้
ต้องดูก่อนนะ
ว่าไงว่ากันไปไหนไปกัน
ต้องถามว่าขับรถกลางเว้นก็ปลอดภัยมันสูงกว่ากลางคืนอยู่แล้วล่ะ
แม่พ่อเอกบ่ไหว
ไหว ถ้าสิไป
ไปฮอดก็ต้องไปหาหอพัก
เมนูต้มเอาอะไรจ๊ะ
ฮะ
เมนูต้มเอาอะไรจ๊ะเห็ด
เฮ็ด
แกง
เอาเห็ดแกงเห็ด
นะมาได้มาสิเปลี่ยนเมนู
เฮ้อแกงเห็ดนี่บ่เปลี่ยน
ให้นี่ก็ไปหาผับผา
ยาสูบอยู่
หือ
ยาสูบต้องอยู่ข้าง
บ่ได้กิน
บ่มีดอกบ่ได้กินดอก บ่มี
หนึ่งสี่สี่เก้า
โอ้ย กินแห้งบัดนี้
ตำยำตำ
ยำยำยำแหน่ยำยำ
แม่ ยำยำอะไร
หนึ่งอย่าฟ้าว
ยำรวมมิตร
มันมียำ ยำ ยำขนมจีน ยำถั่วลิสง ยำไข่เค็ม ยำหมูยอ ยำไส้ตัน
หรือบ่ได้เอาแว่นลงมาเบิ่งโทรศัพท์บ่ออกเลย
ยำสไปนางยำรวมมิตรรวมมิตร
บ่ได้ใส่แว่นหลายมื้อแล้ว
รวมมิตร หมอนอิง
มันมึนๆอยู่นะ
เพราะมันยามวันเนาะ ยามคืนเป็นวันพระ ยามวันเป็นอาทิตย์
เมื่อเมื่อกี้หนูไล่ TikTok หรือไล่หยัง TikTok บ่ติดติดเหลืองบ่
อันนี้อยากกินอันนี้อีก
โอ้ยเกินไป
เราสู้แต่มาเรา
ติดเหลืองบ่ลูก
ที่เหลืองเราไม่ได้รู้สิ
แล้วเขามาละพยายามหันกล่องนี้เนาะพี่เนาะ
เราบ่ได้ซื้อ
พยายามว่าสิหันกล้องหนีแล้วเดะนั่น
FC
ขนาดว่า
บ่ได้ดอกแล้วขอไปประชิดปะนั่น
ขนาด ขนาดว่าน้องเขาไลฟ์สดอยู่ น้องเขาไลฟ์สดอยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิตายะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แล้วข้างเราข้างไกลเนาะธรรมดา
อันนี้
หันใครแล้วก็บ่ฮู้
อันนี้นั่งอึ้งเลย
อุ้ย
ติดก็บ่รู้
แม่นั่งตกใจในตั้งแต่ตอนเขามาแล้วแม่ก็ตกใจ
เออ
โอ้
เอ้าอีหยัง
มื้อนี้พอมื้อนี้มื้อนี้พอประทับใจหยังรู้บ่ประโยคหนึ่งติดใจแรงรู้บ่ประโยคหยังรู้บ่
อีกสักก่อน ลาฮักก็พ่อแม่ทุกคนเด้อจ้า
พ่อให้ร้อยเลยคะแนนเลยมื้อนี้เต็มเลย
แบ่งหน่อยได้ดีได้อ
เออ ได้บ่ยาก
ไฮไลท์ก็แบ่งร้อยอีกไฮไลท์คะแนนเต็มร้อยแหม
ให้หลายกว่าแบงค์ร้อยอีก
เสือร้องไห้
โอ้ยแบบ โอ้ยพ่อพ่อแม่
โจกี
บ่ เดี๋ยวแม่สิร้องไห้
พ่อ พ่อแม่
เธอน่ะไหลไห้ฉันจะบอกอยู่ในรถมื้อนั้นน่ะ
ใจแรง
ไปจะไปนอนน้ำหนูสองคนอยู่โรงแรมมันก็ให้
เออ แม่น้อยตกใจเบิด
ห้อง เมียจี้คือให้ ข้าวสวยยกมือครับ
อ๋อ อันก็ไหลคือกัน
หนึ่งเหนียวสอง
อื้ออื้ออื้ออยู่
พ่อเอกเขาหยัง
หันไป เอ้าแองจี้มันเป็นหยัง
บ่บ่เอาหยังดอกนั่งนำเป็นหมู่ซื่อซื่อ
เนี่ยมันไหลเลยอะนะ
ฝันอย่างคือคือได้ฝันฝันไป
มันไหล
เออมันไห้มันถามว่าฟันยังนะบ่รู้แต่ว่าหนูหนูเช็คแล้ว หมอบอกว่าไม่ต้องปลุก คือถ้าปลุกเขาจะนอนไม่พอแล้วเขาก็จะไม่สบาย
ปล่อยแล้วหายไปเลยบอก
ก็ปล่อยไปแล้วหายเลยเจนจี้ไปหาอุ้ยแต่แต่แต่กันถามหมอคุณเด้กันเลยทักไปหาหมอว่า คือต้องปลุกไหมนะแม่หมอบอกว่าไม่ต้องปลุก ไม่ต้องปลุกให้เขานอน
โอ๊ยมื้อนั้นตกใจเบิดอยู่ในรถมื้อนั้นลุกขึ้นเบิ่งเลยแม่น้อย
ครับมื้อมื้อนี้ยามมื้อที่มาฮอดมื้อแลงนี่บ่
บ่มื้อใดมื้อวานก่อนนี่บ่ฮึเองเหรอ
เพิ่นกลับมาจากหนองคาย
บ่แม่นมื้อมาจาก
วานก่อน
มื้อ
หนองคาย
มือมาจาก
มื้อแรกมื้อแรก
เออ
หนองคาย
มื้อที่ว่าไปนอนอยู่เซเว่อร์พอยต์อะพ่อเอกเว้าคลิปอยู่
อืม
หล่อน มือที่เห็นแล้วก็ต่อจากนั้นนะเขาไปนอนน้ำกันสองคนน่ะ
คือ
เฮ้ยพุ่งแม่กำลังหลุดเลย
แสดงว่า แสดงว่านอนไหลหาย
โอ้เบิ่งว่าแต่เขาเจ้าของตัวน้อยน้อยมันนี่ขนาดปิ้นซ้ายปิ้นขวาอยู่
แต่น้ำตาไม่ไหลเด้แต่ว่าร้องแบบร้องไห้ ว่าพุ่งแม่กำลังหลุดตะกี้บักไง
เสียใจมาก เสียใจมาก
แม่น้อยหลายจองแม่ซื่อ
เบิ่งพู้นน่ะผู้บ่มีพุงพู้นน่ะ
เปรี้ยวแมนเปรี้ยวแมนตอนหน้าบ่มีแว่นคือ
แล้วส่วนมากก็นอนไหลน้ำตาไหล
มองแล้วน้ำตาไหล
ไม่มีน้ำตา ห้องห้อง
กำลังมาเป็นล่ะ
อืม
กลับไปโดดเลย
อือ รถมันตำฟุตบาท
แสดงว่าเคย
เข้าฮอด
อืม
โอ้โอ้แต่กี้แต่กี้มันง่ายๆ
อุ๊ย อุ๊ย นั่นล้มแล้ว เอาเลาขึ้นแหน่ แล้วเราขึ้นแน่
คุณน่าจะใส่อะ
ไอ้มันยกแล้วคืนเนี้ย
พ่อพ่อ
อ้าวเหรอ
พ่อพ่อ
สงสัยเมาเนาะ
อืม
เพิ่นเมาล่ะมั้ง
เพราะเราตำมันนี่แล้วบางนึง
เพื่อนดูเพื่อนเขาทั้งนั้นน่ะที่มาด้วยกันจะได้สังสรรค์กันมา
ส่วนมากก็จะเป็นเมาอะ
โอ้ยเมาแล้วอย่าขับเถอะปานนั้นหรอกอันตราย
มันจะไม่ถึงบ้านเด้อ
อืม
นั่นแหละเออ มันต้องให้เพื่อนที่ไม่เมาครับ ไปเจอตำรวจแล้วก็นะเออ เหมือนวันนั้นน่ะ บอกให้ฟังยังที่ที่ออกไปไปเจอตำรวจด่านแบบไงตมเก่า
แต่ก็แม่แอมมาจ้ะ
บอบอก่อนหน้านั้นอีกเที่ยวแรกเนาะเที่ยวมาของกทมเที่ยวเที่ยวแรก
เดี๋ยวกำลังรอเมนูครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
แมน
กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ สวัสดีครับ
ตำรวจหรือเปล่าครับ?